ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ก็วันนี้ เพื่อนๆที่ขายต้นไม้ออนไลน์นะคะ ให้พินิจมาสอนวิธีการแพ็ค ต้นไม้นะคะ วันนี้เป็นต้นอโกลนีมาแต่เป็นการส่งต้นไม้แบบถอดกระถางส่งนะคะ เพราะว่าถ้าคุณลูกค้าสั่งต้นไม้สี่ต้นห้าต้น นะคะ เราก็จะต้องถอดออกจากกระถางแล้วส่งนะคะ เพราะว่าถ้าส่งทั้งกระถาง ราคาค่าส่งนะคะ ก็จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะคะสำหรับการขนส่งนะคะ วันนี้ก็จะ มาดู วิธีการแพ็คแบบถอดกระถางนะคะสำหรับท่านที่จะขายออนไลน์นะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็มีตรงนี้ ก็จะมีนี่ค่ะ เป็นถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ ตัวแพ็ค อ่าแล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ และก็จะมีตัวนี้หนังยางลังก็เพื่อนๆหาลังที่ให้มีความพอดีกับต้นไม้นะคะ ลังมีหลายขนาดก็ให้ซื้อที่ ที่เขามีขายจำหน่ายถ้าถ้าเป็นลังแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะตกอยู่ที่สองบาทถึงสามบาทนะคะ ส่วนถ้าเราไปซื้อที่ไปรษณีย์หรือไปซื้อที่ขนส่งเอกชนเขาจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะคะ แบบนี้ก็อาจจะประมาณสิบสองบาทถึงยี่สิบบาทนะคะ อ่าก็มาดูกันเลยนะคะ ถ้าจะถอดกระถางส่งจำนวนสักสามต้นสี่ต้นนะคะ อ่าอันนี้เป็นแสงเงินแสงทองตัวนี้ เนี่ยถุงแบบนี้ นะคะ อาจจะเล็กกว่านี้หน่อยนึงได้ เราก็ถอดตัวนี้ออกจากกระถาง ผู้ที่จะ ทำขาขายออนไลน์นะคะ ก็ ทำวิธีนี้เนี่ย อ่า เนี่ยล็อกไว้แบบนี้นะคะ เนี่ยแบบนี้เสร็จ ตรงนี้ส่วนนี้ไม่เป็นไรนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้ หนังสือพิมพ์นะคะ เสร็จแล้ววางแบบนี้ อ่าวางแบบนี้นะคะ กลิ้ง มองเห็นไหมคะเพื่อนๆ จับ แบบนี้นะคะ แล้วทบลงลักษณะนี้ อ่ะ จับตรงนี้ให้แน่นๆนะคะ ตรงนี้จับแน่นๆ เสร็จแล้วก็กลิ้งแบบนี้ อ่ะแบบนี้นะคะ ไม้จะไม่บอบช้ำเลยนะคะ ถ้าทำแบบนี้ เนี่ยได้แล้วนะคะ ก็คือเราส่งแบบถอดกระถางส่งนะคะเพื่อนๆ เนี่ยพอได้ลักษณะนี้ อ่ะเราก็ ล็อกด้วยเทป ทำตามนี้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆที่จะส่ง อ่ะ ได้แล้วลักษณะนี้ ทีนี้ เราจะใช้ตัวตัวนี้นะคะ เนี่ยกระดาษแข็งแข็ง แข็งแข็งแบบนี้ มาล็อกอีกทีนึงนะคะ อ่ะ กระดาษลักษณะนี้ แบบนี้นะ ตรงกลางทำให้เป็นแนว ให้มีแนวที่จะพับได้ ใช้เหล็กตัวนี้ ไม้บรรทัดได้นะคะ พับเข้ามา อ่ะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยได้แล้ว ได้แล้ว นะคะ หนึ่งต้นเราก็ส่งได้ หารังที่พอเหมาะนะคะ อ่า ต้นนี้ก็เหมือนกัน ก็ทำลักษณะเดียวกันแบบนี้นะคะ แบบนี้ ทีนี้รังที่จะใส่ รังที่จะใส่ ถ้าเราใส่ ถ้าเราใส่รังลงไป เนี่ย แบบนี้นะคะ เพื่อ เพื่อไม่ให้เขาขยับ เราใช้เชือก เชือก เป็นเชือกฟางแบบนี้ได้นะคะ เพื่อนๆมองเห็นไหมเอ่ย เจาะรู เจาะรูตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะล็อกเขา อันนี้ทำให้ดูกระถางเดียวก่อนเนี่ย แทงลงไปแบบนี้ นะคะ ล็อกด้านในอีกนะ ให้ทำลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆใช้เชือกมัดล็อกข้างในแบบนี้เลย โยนยังไงเขาก็ไม่ขยับนะคะก็เป็นการแพ็คต้นไม้ส่งแบบถอดกระถางนะคะเนี่ยเสร็จแล้วเราก็ อาจจะใช้เชือก มัดด้านนอกอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้หิ้วได้สะดวกไปที่จะส่ง ส่งทั้งกระถางแบบนี้ นะคะเพื่อนๆต้อง อ่ะ ส่งทั้งกระถางก็จะต้อง ห่ออีกลักษณะหนึ่งนะคะ อ่ะ ใช้หนังสือพิมพ์นี่แหละค่ะอันนี้คือจะส่งทั้งกระถางนะคะ ด้านล่างต้องใส่ ถุงอันนี้นิดนึงนะคะเพราะว่าบางครั้งอาจมีความชื้นนะคะ ก็ปิดแบบนี้ ใส่ถุงกันไว้ไม่ให้ความชื้นออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ พันด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ อีกครั้งหนึ่ง นี่จะต้องทำ ส่งได้ทั่วไทยนะคะทำแบบนี้ ปูเอาไว้เลยนี่ค่ะ นี้ก็คงเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะพี่นี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้หากมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้พี่นิตยาด้วยนะคะวันนี้ก็คงลาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ